สวัสดีครับ ผมนายวินไซตันอูดครับ เป็น <coughs> เกษตรกรอยู่บ้านใหม่ศรีวิไลตำบลลี้อำเภอลี้จังหวัดลำพูน ทำการเกษตรมาได้เหมือนครับปลูกผมปลูกลำไยแล้วก็ ผมเอาผักหวานมาปลูกใต้ต้นลำไยแต่เป็น ประเด็นนี้ก็หันผลมาแล้วครับ หันผักหวานก็อย่างได้เก็บ พื้นที่ที่ปลูกนี่ก็สามไร่ครับ พื้นที่ปลูกลำไยแล้วก็ปลูกผักหวานครับลำไยมีประมาณเกือบสามร้อยต้นครับ ผักหวานมีประมาณพันกว่าต้นนะครับ ครับบะม่วงกระแซมไหลเป็นร้อยต้นเหมือนกันครับอย่างแต่งกิ่งลำไยนะครับ ผมตัดแต่งกิ่งให้มันโล่งนะครับ พออันกิ่งลำไยตัดให้มันโล่งเพราะว่า แมลงกันอย่างจะมาได้เข้ามาเหมาอยู่นี่ยังโล่งก็ถ้ามันออกจ่อออกอย่างนักเขาก็ต้อง ถ้าให้มันผลใหญ่ได้เอ็นลำไยคุณภาพเขาก็ต้องตัดจ่อตัวครับให้มันมีนักแต่ใดครับ มันลำไยจะได้ เป็น <coughs> ได้ผลใหญ่ตัวได้มีคุณเป็นลำไยคุณภาพเลยครับ สำหรับอย่างอย่างผมนี่จะมีน้ำหมัก เอาน้ำหมักพ่นปืนพ่องพ่นบนพ่องครับ บางครั้งถ้าเป็นหน่วยแต่เขากลัวเสียรานเนาะเขาเอาพ่นทางปืนครับน้ำหมักผสม ใส่ปุ๋ยตัวใส่น้ำหมักตัวครับใส่ปุ๋ยชีวภาพส่วนมากจะเป็นปุ๋ย ชีวภาพปุ๋ยเม็ดนะครับอัดเม็ดชีวภาพนะครับ การให้น้ำนี่ผมจะใช้สปริงเกอร์ใส่ระดับไอ้ระบบสปริงเกอร์ครับเปิดใส่ครับ เดี๋ยวไอ้ชั่วโมง ประมาณชั่วโมงกระย้ายชั่วโมงกระย้ายครับ อย่างผมปลูกไอ้ผักหวานใต้ต้นลำไยนะครับ คือมันเป็นตัวนี้เป็นตัวเสริมครับ เสริมเวลา หน้าแล้งกันอย่างเขาก็เข้ามาสวนมาอย่างก็ได้แก้น้ำมันรถปิกบ้านพ่องเขามาเก็บครั้งหนาก็ได้เท่าปันสองปันเนาะครับเนาะมัน แต่ผักหวานนี่ผมปลูกนี่มัน มันเก็บไปเรื่อยๆครับ มันแบบใช่นี่มันถ้าเขาเก็บแล้วกระโปงเก็บกระโปงถ้าเรา ยังจะให้มันออกตลอดปีก็ได้ครับ แต่เขาจะให้มันพักเนี่ยช่วงหนึ่งจากขั้นเขาก็ตัดแต่งกิ่ง ถ้าตัดแต่งกิ่งก็ตึงโป่งครับผักหวานครับ ยอดมันจะอ้วนจะอวบดีครับ ถ้าตัดแต่งนะครับ รายได้ก็สเตียมาโยกไหนแต่ก็ เตี้ยก็ได้คืนไหนแปดเก้าร้อยแกสเตียสองคืนก็ได้ปอนปลายกันอย่างนี้ครับ มาถ้ามาเก็บมันผักหวานสองสองวันนี่นะครับน่าเสร็จเนาะถ้านอกก็ได้นอกครับ มันตอนนี้มันโป่งยังมานอกได้ครับ มัน มันกำลังออกอยู่มันเจอหนาวอยู่ครับประเด็นนี้ครับปีที่แล้วนี่ก็ได้ประมาณสี่ห้าหมื่นนี้ได้อยู่ครับแต่ผักหวานครับ แต่มันไม่ได้เก็บนะครับ มัน มันอย่าดามันเอาไปเรื่อยๆเนาะเก็บไปใช้ไปครับเนาะเป็นแค่น้ำมันน้ำอย่างเข้ามาสวนนะครับเนาะ แต่ถึงวันนี้ก็สั่งกันออเดอร์หน้าขนาดเลย <laughs> เก็บบัตรตันนะครับประเด็นนะครับ ประเด็นนี้กิโลร้อยห้าสิบครับประเด็นเนี้ยส่งให้แม่แก